สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขออนุญาต รายงานตัวก่อนนะคะ ว่าเป็นลูกค้าหมดเลยนะคะ <laughs> แอบใช้บริการอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ สถานการณ์ณขณะนี้ภาษีทรัมป์ก็ตามความผันผวน ความไม่แน่นอน geopolitics อะไรต่างๆ เกิดขึ้นทั้งหมดเลย ขออนุญาตเรียนถามทีละท่านไล่เรียงกันไปเลยนะคะ ว่าในมุมมองของท่านเนี่ยมองว่ามีผลกระทบต่อภาค SME มากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่ะ เรียนเชิญท่านแรกก่อนเลยค่ะ
ก็เอ่อ reciprocal tariff ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเอ่ออย่างแรกเลยผมว่าผมว่าทุกคนกระทบหมด คือเรื่องของต้นทุน ใช่ไหมฮะต้นทุนต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญกับการทำ business นั้นพออยู่เจอ tax ขึ้นมาเนี่ยอยู่เจอต้นทุน นั้นพออยู่ต้นทุนอยู่อยู่ราคาขายเท่าเดิมเนี่ยอยู่กำไรน้อยลง หรือไม่กระทั่งไม่กำไรเลย นะครับงั้นเนี่ยก็ก็จะเป็นผลกระทบใหญ่
ถ้า scope แคบลงมาที่ทางตัวธุรกิจของ ฟริงวัน เอง จะได้รับผลกระทบไหมคะ เป็น
อ่าเรากระทบอยู่สองอย่างคือต้นทุนเนาะกับ
อืม
ลูกค้าของเรา ที่เงินในกระเป๋าน้อยลง
อ่า
ถูกไหมอ่าเพราะว่าพอต้นทุนพอพอต้นทุนเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าเงินในกระเป๋าน้อยลง เนาะเออนี่นี่คือสิ่งที่ผมว่าไม่ใช่แค่ฟลิงวันนะครับหลายหลายบริษัทได้ได้รับผลกระทบ
อืม
เนาะครับผม
ค่ะ เจ้าแรกโดนแล้วนะคะ อันดับต่อมาค่ะ Journal ค่ะ โอ้โห
ก็
ลูกค้าต่างชาติก็เยอะนะคะ
ใช่ครับใช่
อืม
ก็เต็มเต็มเลยเหมือนกันครับในเชิงของต้นทุนก็เป็นส่วนหนึ่งครับว่าเราก็นำเข้าของจากทางจีนและก็ยุโรปครับก็ราคาก็แพงขึ้นในทุกๆอย่างทั้งกระดาษสิ่งพิมพ์อะไรทุกอย่างครับแล้วก็ด้วยการที่ว่าลูกค้าของเราเป็นนักท่องเที่ยวประมาณ ครึ่งหนึ่ง แต่จริงๆก็แล้วก็นับเป็นยอดขายที่ค่อนข้างเยอะ ครับก็เลยโดโดนกระทบโดยตรงๆ แต่ด้วยการที่ว่าพอเรามีการเตรียมตัวอะไรทุกอย่างมันก็เลยสามารถ ผ่านไปได้
เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจาะกลยุทธ์กันนะคะ ว่าผ่านไปอย่างไรค่ะ ถัดมาค่ะ ติมสยาม แน่นอนว่ามันเป็นเทรนด์ในช่วงหนึ่ง แล้วตรงช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะมีกระทบบ้างกับตัวเลข
เบื้องต้นนะครับทางนักท่องเที่ยวนะครับลดลงเป็นอย่างมากนะครับทางทีมสยามได้รับผลกระทบมากครับในส่วนนี้แต่ทางเราพยายามปรับตัวนะครับโดยการขยายโอกาสเราเริ่มทำในส่วนของ โอ อี เอ็ม เพิ่มมากขึ้นแล้วเราขยายไปยังประเทศที่อยู่ภายในเอเชีย
อืม
โดยโฟกัสไปที่รอบข้างก่อนครับก่อนที่เราจะขยายไปทางด้านนั้นโดยที่เราพยายามปรับตัวให้ได้มากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ครับ
อืม ขยายในที่นี้คือเป็นในเชิงของการหาตลาดใหม่
ต้องครับ
เอ่อ ไม่
เช่นเช่นปัจจุบันเนี่ยเรามีขยายไปที่เกาหลีใต้นะครับเรา
อ่า
มีผลิตให้ สวนสนุกเอเวอร์แลนด์ที่เกาหลีใต้ เราพยายามปรับตัวให้ประเทศรอบข้างได้มากที่สุดก่อนครับ
ค่ะ ชัดเจน อีกหนึ่งท่านค่ะ สินค้าแฟชั่นเลยค่ะ เริ่มจากกางเกงยีน มากระเป๋า โอ้โห ออกคอลเลกชันใหม่ กระทบไหมคะ ดูเหมือนน่าจะไม่กระเทือนเท่าไหร่ไหมคะ เมิร์ด
ผมน่าจะไม่ได้กระทบโดยตรงเลยครับ เพราะลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีผลต่อ strategy ในการ growth ต่อครับ เพราะจริงๆสินค้าไทยก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศนะครับ แต่โดยรวมของปีนี้ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ ทาง Merge เองแทบจะเป็นลูกค้าไทย เพราะ แทบจะไม่ได้กระทบกับทาง Merge เลยครับ
อืม งั้นถามจากคนไม่กระทบก่อนเลยค่ะ ไม่กระทบถือว่าโชคดีต่อยอดยังไงภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้คะในมุมของ ทาง Merge เองนะคะ
จริงๆ ผมว่าปัจจุบันธุรกิจมันเริ่มต้นกันง่ายขึ้นนะครับเพราะพี่ๆทุกคนตรงนี้ก็เข้าใจ ทีนี้ผมว่าหลักการคือเราต้องมองว่ามีcategory อะไรบางอย่างในในในหมวดหมู่นั้นนะครับ ซึ่งแบรนด์ Merge เองก็เราชัดเจนเหมือนที่ทางคุณพิธีกรบอกครับ เราดังเรื่องเดนิม แล้วทุกวันนี้เราก็ยังเน้นย้ำเรื่องเดนิมแต่บางคนอาจจะเข้าใจเป็นแบรนด์กระเป๋าแต่เราไม่ได้เป็นแบรนด์กระเป๋านะครับ ก็ดังเรื่องยีนครับ ซึ่งพอร์ตของตัวเสื้อผ้าเราก็โตโตตามแผนงานที่เราวางวางแผนไว้ครับ และในสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าจริง ๆ โดยรวมคง มันคงไม่ได้เอื้ออำนวยกับเศรษฐกิจโดยรวม แต่โดยฐานลูกค้าของ Merge เองก็มีตั้งแต่ลูกค้าแบบทั่วไปรวมถึงลูกค้ามีกำลังครับทำให้ตัวเราเองเราวางในใน position ที่สามารถโตต่อได้โดยที่คนที่มีกำลังซื้อประมาณหนึ่ง หรือโตด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าทำให้ Merge โตต่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าจะปรับผมว่าผมก็คงต้องปรับตามแนวโน้มธุรกิจที่มันมีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้ง pricing เองการขยายธุรกิจเอง เราก็ปรับไปตามบริบทของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศแล้วก็โดยรวมเหมือนกันครับ
ขออีกหนึ่งคำถามก่อนจะไปจาก Merge นะคะ Merge ทำยังไงให้ mass คะเพราะว่ากำลังซื้อหลักเราเป็นลูกค้าคนไทย
จริงๆ
กลยุทธ์
กลยุทธ์นี่ mass นี่คงต้องบอกว่าเราเราเราชัดเจนในเรื่องของการ Marketing ครับด้านงาน พี อาร์ จนกระทั่งเราเป็น Top of Mind ของลูกค้าในไทยครับว่าแบรนด์ Merge ดังเรื่องยีนแล้วพอคนมาลอง Product เราเขาจะรู้ว่า Product เราเนี่ยมีความคุ้มค่าในเรื่องของ Price ที่เขาซื้อไปนะครับ
อืม
ทีนี้ผมว่ามันมีทั้งออร์แกนิกด้วยครับที่คนพูดต่อว่าแบรนด์เรามีสินค้าที่ดีคนซื้อแล้วคุ้มค่าสามารถใช้ได้หลายโอกาส
อืม
แล้วอันนี้ก็มีออร์แกนิกที่เป็นดาราหรือว่ารวมถึงเหตุการณ์ข่าวอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ทำขึ้นมาทำให้มันทุกอย่างมัน synergy ด้วยกันทำให้แบรนด์มัน hype ขึ้นมาครับ
อืมหลายองค์ประกอบนะคะ Merge ไม่กระทบพัก Merge ไว้เลยค่ะ เรามาสามท่านนะคะ <laughs> ที่กระทบกันนะคะ เริ่มต้นจากฟริงวันก่อนค่ะ กลุ่มลูกค้าฟริงวันเนี่ยเดิมทีเนี่ยกว้างหรือแคบแค่ไหนแล้วก็ปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อให้ ลูกค้าทั่วไปสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของฟริงวันได้มากขึ้นนะคะ
คือตลาดปัจจุบันนะปกติเราก็เป็น niche market อยู่แล้วนะครับลิฟต์คนที่จะมีลิฟต์ในบ้านเนี่ยก็ก็ต้องมีกำลังซื้อในในระดับหนึ่ง นะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่ถึงเรื่องของต้นทุนจะกระทบก็ตามเนี่ยแต่มีเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งที่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเป็นเทรนด์ที่ส่งผลดีกับเรานะครับเป็นเป็นความโชคดีเล็กๆนะฮะนั่นก็คือการเติบโตของ
ค่ะ
aging society หรือ elderly society นั่นเองก็คือสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะครับงั้น ผลิตภัณฑ์ลิฟต์ในบ้านของเราเนี่ยเรามีเป้าหมายหรือ mission ของ company เนี่ยก็คือเราอยากจะยกระดับการใช้ชีวิตในบ้านให้ง่ายขึ้นด้วยการทำให้ลิฟต์ในบ้านเป็นเรื่องที่ง่าย
อือหือ
งั้น สิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วไม่ว่าจะมีอ่าเขาเรียกไง reciprocal tariff หรือหรือไม่ ก็คือเราต้องทำให้เราทำของที่ดีในต้นทุนที่อ่าที่ถูก
อืม
ถูกไหมแล้วคือเราต้องทำของที่มีคุณภาพ แต่เราต้องควบคุมต้นทุนให้ได้
อืม
ไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะทำให้ลิปมันมีราคาที่เข้าถึงคนได้
อืม
นะครับโดยโดยต้นทุนหลาย ๆ อย่างเนี่ยจริง ๆ แล้วมันสามารถที่จะ control ได้อย่างที่หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเคยบอกว่าเฮ้ยจริง ๆตะกี้เขาบอกว่าพอ tax มันเพิ่มขึ้น percentage ตัวเนี้ยคืออยู่ที่อยู่ต้องมีมีส่วนที่อยู่ต้อง control
อืม
ไหมเช่น ยกตัวอย่างเช่น operation cost ตอนนี้เรามี เอ ไอ เนาะผมว่า เอ ไอ มันไม่ใช่ option ละนะครับ tools จริงๆ ไม่ใช่แค่ เอ ไอ นะครับผมว่าผมว่ามีหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่ merge เอ ไอ ไปใช้ใน automation เดิมๆใน N เอ็น เอท เอ็น นี่ก็หนึ่งในนั้น ถูกไหมฮะในการ customization workflow จริงๆผมว่ามีมีเยอะมากที่ที่องค์กรต้องใช้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ output ของมันเลยนะฮะ คือ productivity วันนี้เราต้องมาตอบคำถามว่าคนเราทำงานมี
ค่ะ
productivity เพียงพอหรือเปล่า ที่จะแข่งขันได้หรือเปล่าถูกไหมฮะนอกนอกจากเราไม่ใช่โอ้ลดต้นทุนเหรอไปทำของให้มันไม่ไม่ถูกคุณภาพ อันนี้ไม่ใช่ mindset นี้ผิด แต่คุณทำให้ productivity คุณเพิ่มขึ้น เออลูกค้าได้ได้สินค้าที่ดีในราคาที่จับต้องได้ ได้มากขึ้นตรงนี้ตรงนี้มากกว่าครับที่ที่ที่มันคือ challenge ที่ที่เรากำลังทำกันอยู่
โอ้สำคัญนะคะจะได้เห็นว่าสอง สอง Product ต่างกันแต่มุ่งเน้นในเรื่อง Quality แล้วก็ต้องคุมในเรื่องของราคาให้ได้ทั้งคู่นะคะด้วย Quality เนี่ยไม่ลดไป มาอีกหนึ่ง Product ค่ะ ต้องบอกว่า Mass ก่อน merge นิดนึงนะคะต้องขออนุญาต merge นะคะ Mass มาก่อนนะคะ Journal แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าวันที่ Journal เนี่ยแพร่หลายแล้วก็เป็นที่รู้จักนะขณะนั้นพอพูดน้ำหอมบางทีคนไทยนึกถึงน้ำหอมต่างประเทศ แต่ Journal สามารถที่จะ จากจุดเริ่มต้นนะคะที่เชียงใหม่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เติบโตแล้วก็ขยายมาจนเป็นที่นิยมทั่วประเทศได้ แล้วก็ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับแรกขอกลยุทธ์ความสำเร็จก่อนค่ะ การที่ทำให้สร้างค่านิยมใหม่ แล้วก็คนหันมาใช้น้ำหอมคนไทย
ครับจริงก็เจอ journey ของ Journal มันค่อนข้างแบบมี สอง ช่วงนะครับ คือช่วงที่อ่าเราเปิด แบรนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เริ่มขาย สองพันสิบเจ็ด แล้วมันคือยุคที่ hype ที่สุดของอาการท่องเที่ยว อ่าก่อนโควิด สิบแปด สิบเก้า แล้วเรา
ค่ะ
ด้วยคอนเซปต์ของเราเราเอาความเป็นไทย เราตีโจทย์ความเป็นไทยมาขายผ่านกลิ่น ซึ่งก็ด้วยการที่ว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นที่แรก แต่ก็เป็นที่ที่ยังไงคนนักท่องเที่ยวต้องไป เพราะฉะนั้นในนิมมานเนี่ยทุกคนก็ต้องไป มันก็เลยเป็น timing เป็น Product แล้วเป็นจังหวะที่ทุกอย่างเข้าหมด มันก็เลยเกิด hype ขึ้นมาที่เราทำให้เราโตแบบก้าวกระโดดมากๆ โดยที่ไม่ได้ทำการตลาดอะไรมากเลย แค่เอาสินค้าที่ดีไปอยู่ในที่ที่ใช่ ใน timing ที่ใช่ มันก็เลยกระโดดขึ้นมาทั้งหมดไปใน สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
สองพันยี่สิบ ก็อีก story หนึ่งขึ้นมา
อีก story หนึ่งเนี่ยมีโควิดเข้ามาด้วย
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะฝ่าฟันมายังไงอะช่วงนั้น
ก็ ก็ งั้นจุดสำเร็จแรกที่ทำให้คนได้รู้จักเลย ตอนนั้นน่ะอ่า ลูกค้าของเราเป็นต่างชาติประมาณเกือบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มีคนไทยอยู่ประมาณแบบไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งเราก็คิดว่าเราก้าวกระโดดเพราะตอนนั้นในปี สองพันสิบเก้า กลางๆ ปียังมีคนมาถามเลยอะไรจะหยุด Journal ได้ตอนนั้นผมก็บอกอ๋อถ้าโลกเลิกเดินทาง <laughs> ซึ่งก็
โอ้
ซึ่งอันนั้นก็คือ hype ที่แบบไม่มีใครคิดว่าตอนนั้นนักท่องเที่ยวเข้ามาเกือบ สี่สิบ ล้านคน มีแต่มีแต่โตกับโตขึ้นมาครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็นั่นคือจุดที่มันพลิกผันตรงที่ว่าเราเราเอาชีวิตทั้งชีวิตไปลงไว้ที่เรือลำเดียวก็คือนักท่องเที่ยว แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บโชคดีที่เราพัฒนา
อืม
body oil ขึ้นมา คือตอนนั้นเราคิดว่า body oil เนี่ยเป็นสูตรพิเศษที่เราจะไปขายต่างชาติ
อืม
แต่ด้วยราคาที่มันซื้อได้ง่ายครับก็พอปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เข้าก็คือทุกอย่างเหมือนยอดขายแบบลงจนเป็นศูนย์ตั้งแต่ในเดือน สี่ครับตอนนั้นก็ไม่ได้ทำออนไลน์
ผ่านเหตุการณ์ยอดขายเป็นศูนย์มาแล้วเหรอคะ Journal
เรียบร้อยไปแล้วครับ ผมจำได้ว่า สิบ กว่าเหลือ single digit เหลือ สี่ เหลือศูนย์อย่างเงี้ยครับไล่ไล่ตัวเลขมาเลยแต่ละเดือน
เอาข้ามไปได้ยังไงคะ
ครับก็อันนี้แหละครับคือจุดที่ผมรู้สึกว่า mindset คืออ่ายังไงก็ต้องเอาให้ให้รอดพนักงานก็ต้องเอาให้รอดให้ได้ก็คือ ก็ดิ้นครับดิ้นทำทุกวิถีทางที่จะทำไปได้คือแบบทำทุกวิถีทางก็เอาเงินทางนู้นทางนี้ขึ้นมาแล้วทำเพื่อให้หมุนไปให้ได้จริงๆครับก็จากเงินสดที่เก็บไปโชคดีคือสองปีเราเก็บเงินสดไปเยอะ
อืม
คือโชคดีที่ไม่มีไฟแนนซ์พอแล้วเราก็เลยไม่รู้เราเลยเก็บเงินไว้ก่อนอะไรถ้ามีไฟแนนซ์ก็อาจจะให้ไปทำอย่างอื่นแต่ว่าผมเก็บไว้ก่อนครับก็คือเลยรอดตรงนั้นไป
ค่ะ
แต่คราวนี้โควิดที่เราดิ้นก็คือเราทำ body oil แล้วเราก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ body oil เราขายคนไทยได้ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยยากมากที่เปิดใจคนไทยก่อนด้วยราคาของเราด้วยตอนตลาดน้ำหอมในช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบ คนยังไม่น้ำหอมไทยเป็นอะไรที่แบบราคาขายเกินพันก็ถือว่าแพงแล้ว
อืม
แต่ของเราคือเราตั้งพันเก้าแล้วเราก็แค่ว่าเออของดีไม่ควรขายถูก แต่คือแต่พอผ่าน
อืม
สองพันยี่สิบ ช่วงโควิดมาตลาดน้ำหอมไทยโต ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้น้ำหอมไทยขวดละ สามพัน สี่พัน เป็นของที่แบบปกติครับอันนั้นคือจุดที่เราดิ้นผ่านมาแล้วเรามาโตด้วย
อืมเป็น perception
body oil ได้
อืมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาแวะถามแต่ละท่านนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทั้งของกิจการตัวเองธุรกิจตนเองแล้วก็ฝากไปถึง เอส เอ็ม อี ที่ดูอยู่ด้วยไปที่ติมสยามก่อนค่ะติมสยามเจอยอดขายศูนย์เหมือน
ครับผม
Journal หรือยังคะ
ยังไม่เคยเจอครับ
อย่าเจอเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยเจอครับ
เอาละค่ะ
อ่าเนื่องด้วยแบรนด์เราเนี่ยเพิ่งก่อตั้งช่วงหลังโควิดนี่เรายังเลยรอดอยู่ครับณปัจจุบันนี้เรากำลังขยายสาขาไปเรื่อยๆตามแต่ละจังหวัดนะครับเบื้องต้นเราโฟกัสไปที่จังหวัดหลักๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักเดินทางต่างชาติหรือทั้งชาวไทยเองก็ตามพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่
อืม
ตามเกาะที่ประเทศไทยเรามีเกาะเต่านะครับเรามีขายที่ อยุธยาที่ภูเก็ตแล้วก็ยังจะมีพวกตัวแทนที่นครพนมหรือหลากหลายที่นะครับ
ค่ะ
สนใจนำแบรนด์ของเราเนี่ยไปเข้าร่วม ก็คือหลักๆแล้วอะแบรนด์เราเนี่ยจะพยายามพัฒนาให้ match กับสิ่งที่มีใน เป็นเอกลักษณ์หรือว่าประจำจังหวัดของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นเกาะเต่านะครับ เราพัฒนาเป็นรูปไอศกรีมเป็นรูปเต่านะครับ โดยมีอ่ามีพระอาทิตย์ทะเลอะไรเพื่อให้เป็นที่น่าสนใจนะครับเราพยายามทำอะไรให้แตกต่าง ไม่เหมือนไอศกรีมทั่วไปนะครับ
ค่ะ
โดยการเรานำดึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาทำรสชาติเช่นรสลอดช่องข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
มะพร้าวเป็นต้นนะครับโดยประมาณนี้เราอุดหนุนพยายามอุดหนุนภาค เกษตรกรเพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาใช้ในทางทำไอศกรีมของเรานะครับ
อืม
โดยที่เราทำไอศกรีมออกมาเนี่ย ให้มันดูเป็นงานศิลปะที่กินได้นะครับ ทุกวันนี้ก็คือคนแทบไม่กล้ากินครับมันสวยมาก
ค่ะ
มันมิติเยอะมากอะไรประมาณนี้เราพยายามทำให้แตกต่างจากรายใหญ่นะครับเราเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ
ค่ะ
เราไม่เน้นทำแมสนะครับเราเน้นทำเพื่อให้แตกต่างครับเป็นจุดขายของเราทุกวันนี้เราก็พยายามเปิดรับนะครับ
อืม
พวกคนที่สนใจอยากทำ โอ อี เอ็ม หรืออยากนำของเราไปขายก็มีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ที่กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนใครที่มีพื้นที่นะครับอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าชุมชนที่มีนักท่องเที่ยว ทางเรายินดีครับแล้วก็ตอนนี้พยายามขยายธุรกิจให้ได้มากที่สุดครับ
อืม นั่นก็หมายความว่า Business Model เนี่ยนอกเหนือจากจะมีการขยายไปที่ตลาดต่างประเทศ คือคุณไม่มาเที่ยวไทยใช่ไหม เดี๋ยวส่งออกไปให้รับประทานกันที่ต่างประเทศเลย ก็ยังกระจายรายได้ไปสู่ภาคท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ก็สามารถติดต่อทางนี้ได้เลย
คือคล้ายๆมันเป็นอ่าเหมือนล่าสุดเราเพิ่งไปออกงานสเปซมานะครับซึ่งอ่าอันนี้เราพยายามชูโรงความเป็นไทยนะครับให้ต่างชาติได้เห็นนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าอ่าต่างชาติมาเที่ยวบ้านเรา คนเนี่ย ซื้อไอติมเราถ่ายรูปคู่กับวิวกับทิวทัศน์กับวัดหรือว่ากับทะเลบ้านเรานะครับ
ค่ะ
มันคือการโปรโมทไปในตัวครับโปรโมทบ้านเราด้วยโปรโมทสินค้าไทยด้วย
อืม ค่ะ
ความเป็นไทยรสชาติไทยทุกอย่างเนี่ยมันจับต้องได้ครับ
ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะ อย่างหนึ่งนั่นเอง คือตรงนี้เนี่ยคือผู้ประกอบการไทยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ได้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตกันมาแล้วแหละ แต่ก็เชื่อว่าผู้รับชมอยู่ ทั้งอยู่ในฮอลล์แล้วก็รับชมผ่านทางออนไลน์หลายท่านเนี่ยเป็นภาค เอส เอ็ม อี ที่มาเผชิญกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่า จี ดี พี ประเทศปีนี้จะจบที่ตัวเลขไหนนะคะ การจ้างงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีคนตกงานเพิ่มไหม ซึ่งมันก็อาจจะกระทบไปกับความสามารถในการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคของประชาชนต่อเนื่องกันไปด้วย ขอทั้งกำลังใจ ขอทั้งเคล็ดลับ Key Success จากทั้ง สี่ ท่านนะคะ ส่งต่อไปให้กับภาค เอส เอ็ม อี ที่รับชมเราอยู่ตอนนี้เริ่มต้นที่ Merge ก่อนนะคะ Merge ที่ไม่กระทบ แต่ก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงกันอยู่ตลอดเวลา อยากจะเผยเคล็ดลับความสำเร็จอะไรหรือฝากอะไรถึงภาค เอส เอ็ม อี ที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ผมว่าในทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่ายิ่งแบบคุณอยู่ในตลาดอะไรก็ตามที่เดือดมากแล้วเธอในช่วงวิกฤตนะครับ คุณสามารถปรับตัว ซึ่งผมว่า ซี อี โอ ทุกท่านที่ประกอบธุรกิจนะครับ ที่จะอยู่รอดได้ต้องมีการปรับตัว วิเคราะห์เศรษฐกิจให้ขาด แล้วผมเชื่อว่าในเม็ดเงินตรงนั้นนะครับ สุดท้ายมันมันมีการไหลไป ทีนี้ถ้าเรายังเป็น player ที่ปรับตัวได้ คงอยู่ได้ ก็เท่ากับว่าช่วงวิกฤตมันก็มี player ที่ไปเยอะใช่ไหมครับ แล้วคุณยังเป็นผู้อยู่รอด วันที่เศรษฐกิจฟื้นกลับมาครับ คุณก็จะโตได้ในธุรกิจนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท้อว่าเฮ้ยเศรษฐกิจตอนนี้แย่ ผมว่าให้คุณมาโฟกัสธุรกิจดีกว่า แล้วคุณไปอ่านตลาดที่คุณทำดีกว่าว่ามีอะไรที่คุณพอได้ เพราะมันก็ยังมีผู้เล่นที่อยู่รอดจริงๆนะครับในทุกๆตลาดไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมแฟชั่นเองผมว่าพี่หลายคนซึ่งเราก็ต้องไปวิเคราะห์ให้ขาดครับ ก็ไม่อยากให้ย่อท้อแล้วก็อยากให้ผ่านตรงนี้ไป แล้วถ้าคุณผ่านไปได้แล้วเศรษฐกิจเศรษฐกิจกลับมาฟื้นดีขึ้น คุณก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วครับ
อืมเป็นผู้รอดให้ได้นะคะ อันดับต่อมาค่ะ ขอเทคนิคจากติมสยามค่ะ
ครับผมผมอยากให้ทุกคนนะครับอย่าปฏิเสธโอกาสนะครับทุกครั้งที่มีโอกาสเข้ามาอันดับแรกอ่ะให้ลองคิดแล้วก็ค่อยตอบกลับครับ คิดคิดสักพักหนึ่งหรือว่ากลับไปศึกษาหาข้อมูลก่อนโอกาสเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะครับสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็น ทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่โอกาสครับ เบื้องต้นเนี่ยศึกษาให้ดีนะครับแล้วพิจารณาอย่าทิ้งมันครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้ ไวครับทำให้แตกต่างคิดให้ต่างครับ
อืม
พยายามอย่ายึดติดอยู่กับจุดเดิมเปลี่ยนแปลงให้ไวนะครับไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเรารีบแก้ไขครับปัญหามันคือ
อืม
ความ challenge ของเราเองครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ มาต่อกันที่ทาง Journal ค่ะ
คือผมน่าจะผ่านจุดที่หนักที่สุดมาในตอนโควิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเราเรียนรู้ในประสบการณ์ว่าเราไม่ควรเอาชีวิตไปฝากไว้กับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยได้เติบโตขึ้นมา พอผ่านมาตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นมินิโควิดที่เรารู้สึกว่าเราเตรียมพร้อมมาแล้ว ครับว่าถ้าสมมตินักท่องเที่ยวไม่มาแล้วหายจะเป็นยังไง แล้วเราจะโตยังไง จะโตกว่าเดิมยังไงในสภาสภาวะแบบนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับทั้งสองท่านนะครับว่าคือคือถ้าเราสู้ครับเราไม่มีทางตาย คือ Journal เจอแผน B มาตลอด ตั้งแผน A มาจะเป็นแบบนี้ แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ เราก็ลู่เราก็โตด้วยแผน B ซึ่งมันก็โตด้วยแผน B มาตลอดเวลา แบบอย่างตอนนี้เราเราคิดเราจะโตสองเท่า เราจะโตยังไง ถึงแม้เศรษฐกิจมันแย่เราก็จะโตอยู่ดี แต่เรามีแผนแล้วก็ปรับแผน ซึ่งแผนมันก็คือหน้างาน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราโตได้ แต่สิ่งที่บอกคือเราทำงานหนักสามเท่า มีอะไรเจอไปใหม่มาตรงนี้ปุ๊บอีกวันหนึ่งผมประชุมเอ้ยมีแผนใหม่ลองไหมลองไหมทุกคนจะต้องเหมือนกับเหมือน war room ตลอดเวลาครับแต่มันมันก็สำเร็จเพราะเราไม่ยอมแพ้อันนั้นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกๆคนในที่นี้ในจังหวะแรกของการเริ่มต้นนะครับในจังหวะที่เราเล็กอยู่คือเรา เราต้องปรับตัวตลอดเวลาเราก็ต้องทำให้ในทีมเราเข้าใจด้วยว่าแบบในจังหวะที่อย่างเงี้ยมันไม่มี มันไม่มีอะไรที่วางแผนไปแล้วมันเป็นไปตามแผนตลอดเวลาหรอกในตอนที่เราเล็กและในตอนภาวะที่อื่นๆเราควบคุมไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปมีแผน B ปรับตัวให้เร็วอย่ายึดติดนะคะ แล้วก็สู้แล้วให้รอดให้ได้ ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยพอพายุมันซาคุณจะคือผู้รอดที่ยืนอยู่สุดท้ายค่ะฟริงวันค่ะ
เคล็ดลับเราเลยนะครับ ก็จริงๆเป็นเคล็ดไม่ลับครับ
ค่ะ
คือเราเน้น research and development และ knowledge ครับ
อืม
เออคือเราเป็นบริษัทลิฟต์เนาะ
ค่ะ
คือมันเป็นเรายืนอยู่กับความ safety เออเรากำลังทำสิ่งที่ safety เนี่ยให้มันเข้าถึงคนได้ดังนั้นคุณหนีไม่พ้นการทำ อาร์ แอนด์ ดี ที่ hardcore นะครับเอ่อเราเน้นการทำ research development มากเรา hiring engineer มาทำเรื่องนี้ แล้วก็ เราส่งเสริมให้ทุกคนในองค์กร ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ ทีม อาร์ แอนด์ ดี อย่างเดียว แต่ทุกๆ business function ต้องทำ research and development คุณต้องคิด tools ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเร็วขึ้นนะครับ core knowledge นี่สำคัญอย่างตะกี้นี้ที่พี่ๆที่ session ก่อนหน้านี้บอกใช่ไหมครับ คุณวันนี้คุณใช้ agent เอ ไอ prompt เนี่ย คุณจะรู้ได้ไงว่า เอ ไอ หลอกคุณหรือเปล่า เอ ไอ ถูกหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มี knowledge base ถูกไหมฮะ คุณไม่มีมีเขาเรียก validation ของของการ prompt ดังนั้น engineer รุ่นใหม่เนี่ยใช้ได้นะฮะ เอ ไอ เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่คุณต้อง validate ให้ถูกด้วยว่า result เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเออคุณเชื่อถือได้หรือเปล่า มันเป็น tools ที่คุณ collaborate with ได้หรือเปล่าเอออันนี้นะครับ ก็ผมคิดว่า ไม่ใช่ไม่เฉพาะแค่ทำลิฟต์อย่างเดียวนะ ผมว่าทุกๆวงการสามารถที่จะทำ อาร์ แอนด์ ดี ได้ ยึด knowledge ได้นะครับ แล้วผมว่าการมี knowledge core knowledge เป็นของตัวเองเนี่ยการมี proprietary technology เป็นของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่รู้จะอาจจะมีโควิด สองพันยี่สิบหก โผล่มาอีกก็ได้นึกออกไหมซึ่งซึ่งถ้าคุณมีตรงเนี้ย คุณจะมี คุณจะมี core ตัวหนึ่งที่คุณจะสามารถยืดหยุ่นได้ว่าคุณจะทำอะไรหรือคุณจะแข่งอะไร จะ survive ได้ครับประมาณนั้น
ชัดเจนนะคะ ภายใต้เวลาเท่าที่เรามีนะคะ แต่ละท่านได้เผย Key Success นำไปใช้ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าวิกฤตในครั้งนี้ เอส เอ็ม อี ที่รับชมเราอยู่นะคะ ทั้งสามทั้งสี่ท่านนี้น่าจะเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจให้ได้ แล้วท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณสอนเยาวพงศ์สิริจากบริษัทฟริงวันจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณคุณจักรชลัดเกตจำรัดกรรมการผู้จัดการบริษัทเจอร์นอคอมจำกัดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณจากทางติมสยามนะคะ ซี อี โอ มาเองนะคะ คุณอภัยการเขาแก้วค่ะ และขอบพระคุณสุดท้ายนะคะ ซี อี โอ and Co-founder ของ Merge ค่ะ คุณอาทิตย์ทิพย์ชัยเชษฐา ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ